หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือการตลาดและการขายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ หัวใจของการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมก็เชื่อว่าคือสองสิ่งนี้นะครับ การตลาดอันที่หนึ่งเนี่ยคือการที่เราได้วางแผนว่าเราจะขายโครงการหรือขายบ้านให้ใครนะครับ รูปทรงแบบไหนแบบแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับ กลุ่มเป้าหมายของเราคือกลุ่มไหนตลาดสองล้าน ห้าล้าน แปดล้าน สิบล้าน หรือ ยี่สิบล้าน อันนี้คือเราต้องคิดการตลาดไว้ก่อนเลยว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ย เป็นกลุ่มที่เราวางเป้าหมายไว้เท่าไหร่ และเราจะออกแบบบ้านให้ตรงกับที่ลูกค้าเป็นลูกค้าเป้าหมายของเรา อันนี้นะครับ และที่สำคัญคือเราจะต้องรู้ด้วยว่าคอสของเราเนี่ย ในการที่จะทำขายลูกค้ากลุ่มนั้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้นทุนเราอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะได้วางแผนได้ถูกและที่สำคัญนะครับ เราจะใช้เครื่องมือในการตลาดแบบไหน Facebook อ่า TikTok Instagram หรือการสร้างแบรนด์ต่างๆนะครับ อันที่สองคือการขาย การขายเนี่ยมันจะสืบเนื่องมาจากการตลาดนะครับ ถ้าเราวางแผนการตลาดไว้ดีนะฮะ เราก็จะสามารถปิดการขายลูกค้าได้ พอเราขายลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ว่าเราจะขายลูกค้าแบบไหน ขายแบบเงินสด หรือว่าขายแบบพากู้ธนาคาร หรือขายแบบอื่นๆนะครับ ซึ่งการขายปิดการขายที่เก่งนะ รู้เทคนิคในการขายที่ดีนี่แหละ คือการที่จะนำเงินมาสู่บริษัทมาสู่โครงการ ยิ่งเรามีเงินไหลเข้ามาในโครงการมากเท่าไหร่นะทำให้เรามีสภาพคล่องที่ดีนะครับ ถ้าเราขายเก่งๆ ขายเป็นนะครับ ขายได้แม้ในกระดาษโดยที่ทำให้เราลงทุนน้อยมากนะครับ เหมือนกับตัวผมเองก็ลงทุนจากเงินแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเมื่อสมัย ห้า ปีที่แล้วเองนะครับ พอขายได้ทำการตลาดเป็นมันก็โฟลว์ทุกอย่างมันก็โฟลว์และรวมทั้งลูกศิษย์หลายๆคนด้วยที่เริ่มขายจากกระดาษนะฮะเริ่มขายจากภาพ สาม ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย สองเรื่องนี้คือหัวใจสำคัญ เรื่องอื่นๆเนี่ยเราหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเราได้ อย่างเช่นนะครับ เรื่องของการก่อสร้างเราก็ไปหาจ้างผู้รับเหมาที่เขาเก่งๆมีประสบการณ์ซะนะครับ เราแค่นะครับดูงานเป็นหรือจ้างผู้ ตรวจงานที่เก่งๆมาช่วยเราก็ทำให้เราโฟลว์ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้คือไอเดียดีๆที่ฝากไว้นะครับ
ถ้าอยากรู้ความลับดีๆแบบนี้นะฮะติดตามได้ในช่อง Facebook Fanpage นะครับสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่าหรือช่อง YouTube นะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่าและช่อง TikTok ในชื่อเดียวกันนะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่านะครับหวังว่าจะได้ความรู้ดีๆนี้นำไปใช้ในการสร้างเงินสร้างทองให้ประสบความสำเร็จในอสังหากันทุกคนครับสวัสดีครับ